สวัสดีครับเพื่อนชาวท้ายสวนม่วนเกษตรและเพื่อนที่รักการทำสวนทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการ ตอนมะนาวอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ แต่การตอนเที่ยวนี้นะครับจะใช้ กะปิที่เขาหมดอายุแล้วนะครับนี่หลายปีแล้วซื้อมาแล้วใช้ไม่หมดนะครับ จะใช้กะปิป้ายบริเวณที่รอยควั่นของเรานะครับ ซึ่งเราได้ทดลองทำมาหลายครั้งแล้วนะครับได้ผลดีนะครับ รากออกดีมากเลยนะครับเพื่อนๆในกะปิยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับที่ ยังไม่หมดอายุก็ใช้ได้นะครับเอามานิดเดียวแค่ ป้ายเท่าหัวไม้ขีดเท่านั้นเองนะครับเอามาป้ายรอยควั่นนะครับ อันนี้ ก็จะแนะนำวิธีกรอก ขุยมะพร้าวลงถุงนิดนึงนะครับ เนี่ยครับเอาขุยมะพร้าวมาแช่น้ำไว้นะครับ แล้วก็บีบพอหมาดๆนะครับ ใส่ถุงไปลักษณะนี้นะครับแล้วก็ เอายัดลงไปให้แน่นเลยนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้ถือว่า ยัดให้ดูแล้วนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวเราเวลาเราเอาไปตอนเราก็ใช้มีดผ่าแค่ครึ่งลูกครึ่งครึ่งถุงนะครับแล้วก็ไปหุ้มนะครับ แต่เที่ยวนี้เราจะใช้กะปิ เป็นตัวเร่งรากนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ พยายามเลือกกิ่งมะนาวที่กึ่งแก่กึ่งอ่อนนะครับไม่อ่อนจัดแล้วก็ไม่แก่จนเกินไปนะครับก็จะเป็นลาย กิ่งที่ออกลายๆลักษณะนี้นะครับกำลัง กำลังดีเลยนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าหากกิ่งไหนที่สภาพเขียวอย่างนี้นะครับ ถ้าโคน เขา โคนก้านลายอย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมนั่นเลยนะครับเดี๋ยวควันให้ดูนะครับ ลักษณะการควั่นก็ควั่นอยู่ใต้ใบนะครับใต้ข้อใบนะครับ จะมีหนามอยู่นิดนึงเอาหนามออกก่อนกันพลาด ควั่นใต้ข้อใบนะครับแผลที่ควั่นอย่าให้แผลช้ำมากนะครับแผลช้ำมากก็ ออกรากยากนะครับ ใต้ข้อใบใต้หนามนี่เลยนะครับ ควั่นให้รอบเลย เดี๋ยวนี้เขามีเครื่องมือควั่นแล้วครับแต่ว่าเรายังใช้แบบโบราณอยู่ ก็มีหนามเยอะนะครับต้องระวังนิดหนึ่ง นะครับบิดมาให้รอบเลย มีดคมแล้วแผลจะไม่ช้ำมากนะครับเพื่อนๆ ส่วนด้านล่างนี้ก็ไม่ต้องพิถีพิถันมากก็ได้ เพราะว่าเราต้องการรอยควั่นด้านบนที่สำคัญที่สุดก็คือไม่ให้ช้ำ เพราะรากเขาจะออก ออกดีนะครับ จากนั้นก็ใช้เล็บจิก เนี่ยครับรอยควั่นนะครับ จะมีขูดนิดนึงนะครับเพื่อให้เยื่อเจริญเขาออก ไม่งั้นเดี๋ยว รากจะออกยากนะครับ ขูดผิว เอาเยื่อเจริญออกอีกทีหนึ่งนะครับ หลายคนสงสัยว่าเอ๊จะเลือกกิ่งพันธุ์อย่างไรนะครับ คือกิ่งที่ไม่แก่จนเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปนะครับ กิ่งที่ลักษณะผิวแตกลายนะครับ ผิวแตกลาย จะเป็นกิ่งที่ออกรากง่ายที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเปรียบเทียบนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ใช้นี่เลยครับ นิดเดียวครับกะปินะครับ กะปิในนี้นะครับ ใช้มือป้าย ป้าย เอา แค่นี้ครับปลายนิ้วเนี่ยนะครับ ป้ายที่รอยควั่นเราเนี่ยนะครับ ถ้าใครมีสารเร่งรากก็ใช้สารเร่งรากถ้ามีกะปินะครับ ดีไม่ดีกะปิจะรากออกดีกว่าสารเร่งรากนะครับ เนี่ยครับ จากนั้น ตุ้มตอนนะครับผ่าครึ่งเลย นี่ครับบีบออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ หุ้มไปเลยครับ หุ้มให้ไปถึงกลางครึ่งครึ่งถุงเลยนะครับเพื่อนๆ ใช้เชือกฟางมัดให้แน่นนะครับ แน่นเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ ตุ้มไม่ขยับเลยนะครับถ้าตุ้มตุ้มขยับก็จะไม่ออกรากนะครับ ดึงให้แน่นเลยครับ ประมาณสามสิบวันก็จะเริ่มออกรากแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็สี่สิบห้าวันก็ ตัดไปชำได้หรือไปปลูกได้เลยนะครับ เนี่ยครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูไอ้ที่ผมตอนเอาไว้ได้สามสิบวันแล้วนะครับ กิ่งตอน ที่เราตอนไว้สามสิบวันนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับออกรากแล้วนะครับ ที่เราใช้ กะปิเป็นตัวเร่งรากนะครับเนี่ยครับรากออกแล้ว เดี๋ยวอีกประมาณสิบวันก็ตัดได้แล้วนะครับ ตัดไปชำถุงได้แล้วนะครับรอ ใกล้ๆฤดูฝน หรือว่าถ้าเรามีหลุมพร้อม เอ่อวงซีเมนต์พร้อมเราก็ปลูกได้เลยนะครับ เนี่ยครับสามสิบวันนะครับ นี่สำหรับกิ่งที่มีลักษณะเป็นลายๆลักษณะนี้นะครับ กิ่งลายลักษณะนี้ เนี่ยครับกิ่งตอนเมื่อสักครู่นี้ที่เราตอนไว้ อันนี้ก็ออก ออกผิวแตกลาย นะครับ แต่ไม่ใช่แก่จัดนะครับ ส่วนอีกกิ่งหนึ่งนะครับที่เราตอนไว้เช่นกันนะครับ อันนี้จะออกเขียว ออกเขียวมากสักนิดหนึ่งนะครับ ยังไม่ลายมาก อันนี้ก็รากเพิ่งจะออก รากเพิ่งจะออกขาวๆนี่นะครับ อืมรากอยู่นี่นะครับปลายนิ้วนี่นะครับ รากออกแล้วจะออกช้านิดหนึ่งนะครับ พยายามอย่าใช้กิ่งแก่นะครับเพราะว่า ต้นเขาจะได้มีอายุที่ยืน กว่าที่เราใช้กิ่ง กิ่งพอดีพอดีนะครับ กิ่งแก่ก็คือลักษณะนี้เลยครับกิ่งแบบนี้ อย่าไปเอามาตอนนะครับเนี่ยอย่างนี้แก่จัดนะครับนี่ก็ออก ลักษณะนี้ก็ถือว่าแก่แล้วนะครับ ไม่ควรจะตอน นี่ครับลักษณะจะลายๆแบบนี้นะครับตอนได้นะครับ ตอนได้เลยถ้ากิ่งที่เหมาะสมนะครับตอนได้เลย ครับท้ายสวนม่วนเกษตรครับรู้มาบอกหมดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ